สวัสดีครับพบกับเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถกระบะมิตซูบิชิไทรทันนะครับผมมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับคันนี้เป็น ไททัน 2.5 GLX Plus นะครับผมตัวนี้เกียร์ธรรมดาปี 2014 นะครับผมเปิดราคาเพียงแค่ 239,000 บาท แค่นั้นพอนะครับได้ยกสูง ตัว cab นะครับแล้วก็งวดเป็นแค่ 4,000 กว่าบาทด้วยนะครับผมได้สีดำนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำไฟหน้าฮาโลเจนนะครับชุดไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าดำนะตัดโครเมียมมาแบบนี้เลยสวยๆเลยแล้วก็โลโก้มิตซูโครเมียมนะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยจะเป็นล้อแม็ก เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับขนาดยาง 265 60 18ก็ถ้าไม่ชอบล้อนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้อเดิมได้นะครับผมบันไดข้างครบแล้วก็ หูกระจกเนี่ย จะเป็นหูกระจกครอบโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวหูกระจกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่างวด 4,000 กว่าบาทนะใครที่หา รถกระบะผ่อนไม่ถึง 5,000 บาทนะครับผมก็มีคันนี้แนะนำให้อีก1คันนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมีกันชนท้ายนะครับไฟท้ายเดิมโรงงานไฟเบรกจุดที่ 3 ตรงกลางด้วยตรงนี้เดี๋ยวผมเปิดแม็กไลเนอร์ให้ดูนะครับเนี่ยแม็กไลเนอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานนะแล้วก็ท้ายเนี่ยเป็นท้ายเดิมๆนะครับ รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมานะคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพสวยด้วยนะครับผม ปิดท้ายนะครับแล้วก็ให้ตากล้องพามาดูในส่วนของ ภายในนะครับ เนี่ยสำหรับภายในนะครับผมตัวนี้จะคุมโทนดำ คุมโทนดำนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งคันกุญแจรีโมทนะครับพวงมาลัย power แล้วก็แอร์แบ็ก ตัวนี้ยังเป็นเกียร์ธรรมดา 5 speed อยู่นะครับผมแล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็น เบาะหนัง ได้เบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้นะครับก็สวยลงตัวเลยนะคันนี้ ใครที่อยากได้รถกระบะค่างวดไม่แพงนะครับคันนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์ให้อีก1คันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ นะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซล 4 สูบ 16 วาล์วนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเดิมโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็มีระบบช่วยเบรก ABS มาด้วยนะตัวนี้ ดูในส่วนของเครื่องก่อนนะครับรอย mark สีต่างๆนะครับที่อยู่ตรงหัวน็อตเนี่ยคือยังอยู่ครบนะตรงทุกอย่างครับคานหน้าเนี่ยคานหน้าเดิมๆแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิม มีแผ่นกันความร้อนนะครับทุกอย่างคือก่อนส่งมอบนะครับเราทำการเช็คถ่าย ของเหลวสายพานช่วงล่างผ้าเบรกโช้คให้หลายรายการเลยนะครับผมใครที่ สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อที่เบอร์ 0812386699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายครับ